ไปดูแมทธิวแข่งฟุตบอลทุกคน นี่ข้างในนี่ก็เป็นที่ซ้อมฟุตบอลคือกันจ้ะ เวลาหนาหนาวข้างในนี่เนาะ โอ้ยเริ่มแข่งแล้ว เพิ่งเริ่มแข่งจ้ะ มาพอดี พูดหมู่เพิ่น ทางพุ่นนะ เพิ่นอัน มื้อนี้เป็นนัดสุดท้ายแล้วจ้ะ ก่อนสิหยุดซีซั่นนี่เนาะ หั่นละ ครั้งแรกเพิ่งได้มาสนามนี่มันมีสามสนามจ้ะตรงนี้ สามสนาม ครั้งแรกเพิ่งมาตรงนี้ <laughs> ดูตรงนี้พี่น้อง อยากให้เบิ่ง <laughs> เบิ่งให้นะ <laughs> โอ้ยลมแรง ดีแต่ว่าข่อยเสือเอาเสื้อกันหนาวมานำ เอาแมทธิวแมทธิว แมทธิวแมทธิว ดีมากลูก โอ้ Come here. ไหนไหนไหน Come here แมทธิว Come here. อู้ อู้แมทธิวได้ อู้แมทธิวได้ อู้
สวัสดีตอนเช้าทุกคน
เออวันนี้วันอะไร
วันศุกร์
เออวันศุกร์สีอะไรนะ
ทักทายทุกคน
เออ
วันนี้วันอะไรวันนี้วันศุกร์วันศุกร์วันอะไรวันทำงานบ้าน
ทำ <laughs> วันศุกร์วันทำงานบ้านอีหลีเด้อ
จะทำอะไรวันนี้ตักใน
นาระ
ซักผ้า
เออ
ตากผ้า
เออ
อันนี้ผ้า
แยกผ้า
แยกผ้า
เออ
ล้างจาน
เออ
ตูดฝุ่น
เออ
ล้าง
ถูพื้น
ถูพื้น
เปลี่ยนผ้าที่นอน
เปลี่ยนผ้าที่นอน
เปลี่ยนผ้าขนหนูที่ห้องน้ำ
ครับ
แม่ล้างห้องน้ำ
อือฮึ
ใครจะช่วยอ่ะ
ทุกคนจะช่วย
ทุกคนจะช่วย
ช่องหนู
จริงๆทุกคนไม่อยากช่วยหรอกเพราะว่าเอ่อมันจำใจช่วยเพราะว่าบ่มีอินเทอร์เน็ตพี่น้อง อินเทอร์เน็ตมันหายไปใส่ อินเทอร์เน็ตอยู่ซื่อๆก็หายพี่น้องจ๋าถ่ายคลิปนี้ไว้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ลงบ่ลงดอกเด้อพี่น้อง
อินเทอร์เน็ตไม่มีน้องมาแล้ว
เล่นเกมไม่ได้
น้องมาแล้ว
ถ้าอินเทอร์เน็ตมีไม่มานั่งอย่างนี้หรอกนี่เนาะเนาะแมทเนาะ อือฮึ อืม นั่นแหละมาเดี๋ยวแม่ช่วย เอ่อร่วมด้วยช่วยกันวันนี้งานบ้านเหมือนอาหยองบอกนะจ๊ะทุกคนเออ
อยู่บ้านก่อน
วันนี้มีเสื้อ
เสื้อช้างไง
เหมือนกัน
เสื้อเสื้อเหมือนกันเลย เสื้อช้าง
Sjung elefantlåten.
ช้าง
ช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้าง
มันตัวโตแต่
เบาจมูกยาว
ยาวจะมาหัว
สองเขียวขางวงหรือว่างามีหูมีตาหางมีหู มีหูมีตาหางยาว
มีกล้วยมีผู
มีกล้วยมีถั่วฝักยาว
แม่แดกของแม่จุ
ช้างช้างช้าง
น้องเคย
เห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆหรือว่างวงสองเขียวขางวงหรือว่างามีหูมีตาหางยาว
มีกล้วยมีถั่วฝักยาว
มีกล้วยมีถั่วฝักยาว โอเค
ซักผ้า ต้องใส่
ซักเป็นปะอุ้ยตกใจอเล็กมาขางหูตกใจ เอ้ยหันตูดให้ท่านผู้ชมนะ มีคนหันตูดให้ท่านผู้ชมนะฮะ
อย่างนี้ เปิดอันนี้ เอาอันนี้
ผงซักฟอก
ผงซักฟอก
อืม
ใส่แบบนี้ทุกคน
เอา
รู้ ให้มันสวย
โอ้ใส่ให้มันสวย <laughs> แค่ให้ไม่ให้มันล้นออกก็พอลูก
น้ำซักฟอก
ไม่ใช่ น้ำยาปรับผ้านุ่ม
วะ
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ยามหน้าปรับพระนุ่ม
น้ำยา พูดก่อน
น้ำยา
ปรับ
ปรับ
ผ้านุ่ม
ผ้านุ่ม
ใช่ พูดพูดเร็ว
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ๆ <laughs> ผ้านุ่ง <laughs> ผ้านุ่ง
ปิด
เออ
ปิดแน่
เดี๋ยวมันยังไม่ได้เปิดอันนั้นนะลูก
ฝีเจ็ด
เออ
ห้าสิบเก้า
เออ
ที
เออ
เปิดเลยอีลีเดอร์
เออ ดีมาก ปิดด้วยลูก เดี๋ยวมันตก
ผมจะล้างจานครับ เช็ดทำความสะอาด ดูตรงนี้ ทุกคนทำอย่างนี้ นะ มันคืออะไร
พอเออพอ สเปรย์ลูก
โอเค
เวลาฉีดสเปรย์อิเกทาเร เนซานาระ
อันนี้คืออะไรทุกคน อ่าอย่างนี้ มีหนามเยอะ
มาม่า
ครับ อินเทอร์เน็ตมาแล้วเหรอ อ้าว ไม่ได้ช่วยแม่ทำงานบ้านแล้วงั้นน่ะ เร็วๆอินเทอร์เน็ตมาแล้วจะได้ไปเล่นเกม นั่งบอกว่าโอ๊ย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 
อย่างนี้
เร็ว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 อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตมาแล้วเดี๋ยวมันหายไปอีก เดี๋ยวอินเทอร์เน็ตมันหายอดเล่นเกมเลยนะ สงสัยเขาเฮ็ดอันเขาคุกท่อเขาเฮ็ดเขาเปลี่ยนสายใหม่หรือเปล่าอินเทอร์เน็ตหายไปพี่น้อง ทักทัก
ล้างจาน ต้องทำดีๆ อือหือ
เสร็จยังยัง
ใกล้เสร็จแล้ว
อืม เก่งเนาะ
อืม แล้วก็ทำเร็วมาก
ทำเร็วมากจริงแล้วอืม
จะดู เออหนึ่งชั่วโมงแล้ว
หนึ่งชั่วโมงล้างจานแค่นี้หนึ่งชั่วโมงจริงๆเลย <laughs> เขาบอกว่าเขาเร็วเขาว่าหนึ่งชั่วโมงผ่านไป <laughs> มาถึงดอก ยี่สิบนาทีมั้ง
อันนี้ต้องทำช้า
ๆอันนี้ต้องทำช้าๆมีดโอ้
ๆมีด
ต้องล้างช้าๆอืม
ๆครับ
หยองทำอะไรอ่ะล้างจานแล้วอ่ะลูก
อือฮึ
เออ
พักนอน
ผมพักนอนพักผ่อนไม่ใช่พักนอนโอ้ยนอนหยองเอ้ย
เอาออกสิทุกคน
เอาออกสิทุกคน ให้ทุกคนมาช่วยเหรอ
บ
บอ ไม่ยังบินเขาหูดังแม่นะแม่มันบินเขาหูดังแม่ เป็นปะ
เป็นสิ
เป็นสิ เอาไหนครับเอาเอาเอานั้นก่อนครับเดี๋ยวแม่ตักก่อนครับ อืมอันนั้นแหละ
เฮ้
เหลืออีก สีขาวสีดำ สีสีไปแล้ว
เดี๋ยวก็ครับ
อย่างนี้ทุกคน
อืม
ปิดเลยทุกคน
ปิดเลยทุกคน
เปิดอันนี้ทุกคน
อืม
ใส่
ป้องซัก
ผผง
ผง
ซักฟอก
ซักฟอก
อืม
แล้วก็น้ำซักฟอก
แล้วก็น้ำซักฟอก
น้ำยาปรับ
ปรับ ผ้า
นุ่ม
ปรับผ้านุ่ม
นุ่มนุ่มดี
นุ่มๆดี เรียนรู้ไปทีละเล็กทีละน้อยไม่ผิดไม่ถูกครับ อันนั้นดื่มไม่ได้นะครับรู้ใช่ไหมเออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแมทธิวดื่มนะเดี๋ยวแม่ตัวแมทธิวจะนุ่มไง <laughs> ใช่ไหม
ครับ
พูดเล่นครับ
ครับ
อืม
ปิดคน
อืม
ปิดเลย
เช็ดเป็นบะดอก
เป็นสิ
เลยมัน
ทุกคน
อันนี้ส่วนน้องเล่นเกมได้นี่
ห้าสิบเก้านาที
เออเหมือนกันครับเชื่อนะโอ้เก่งมาก
อ่านี่
ดูดฝุ่น
ดูดฝุ่น ดึงไปเลยเดี๋ยวมันก็วิ่งตาม
ครับ
ไปแล้ว ต้องช่วยกันนั่นจะแล้ว คุณแมทธิว คุณแมทธิวได้เล่นเกมแล้วเหรอ อินเทอร์เน็ตมาแล้วเหรอ เออ นี่มามาดูดฝุ่นห้องก่อนเร็ว ทำได้ปะ เออ มา ลูกแม่ต้องทำเป็นทุกอย่างเหมือนแม่ ว่าได้มาม่าบอน โมคานอัลลาสมมะ ใช่ไหม อืม <laughs> น่ากลัวนะคนนี้ <laughs> จับดีๆครับ ถ้ามันยาว du kan dra ned. Hvis det er lang for deg, du kan dra ned.
ยังไง
Her, trykke her. Her. Og så dra, dra. Nei, det. ก้มลงไปครับลูกก้มเนี่ย เอออย่างนั้นครับ ก็โอเค ไปดาวปุ๊บกัน โอเคครับแมทธิว เอ่อ ทำ เอ่อใส่ใส่ปลอกผ้าห่มได้ไหมครับ ลองดูครับลูก
ผ้าห่ม
ครับ ผ้าห่มครับ หมอนด้วยครับ
หมอนเอา
Pute og teppe
หมอนเอาก่อน
หมอนเอาก่อน เอาหมอนไปไหน
ตรงนี้
เออ ไม่ทำได้งั้น
เดี๋ยวนั้นนะ
สเตสเปรย์ภูมิแพ้เหรอ เอ้ย อีกข้างหนึ่งครับ ต้องสองข้าง มันหมดแล้วมั้ง ทำไมมันฉีดไม่ออก
ฉีดออกครับ
โอเค อืม
โอเค
โอเคลองใส่ดูครับถ้าไม่ได้เราก็แม่ก็จะบอกว่ามันเป็นยังไงครับแต่ว่าแมทธิวก็ทำหลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับ อืม เป็นลูกแม่ต้องทำเป็นทุกอย่างนะ
อยากว่าอยากให้แม่มาโชว์ว่าทำผ้าห่มได้ไหน
อะไรนะ
อยากให้แม่โชว์ว่าทำยังไง
อยากให้แม่โชว์ว่าทำยังไงก็ใส่ไปนะครับใส่อย่างนั้นนะครับ
แต่ว่าผ้าห่ม
ผ้าห่ม
อยากให้แม่โชว์
เออเดี๋ยวจะบอกครับ แต่แมทธิวก็เคยใส่แล้วนี่ครับ ดึงไปก่อนครับดึงหมอนเข้าไปก่อนครับ ใช่ต้องใช้มือช่วยครับลูกเออเพราะว่ามันจะลงไปเองไม่ได้อะครับ
Och den här.
ใช่ครับ
Och den där. Det.
ต้องหัดทำครับ แล้วก็ดึงมาเห็นไหมล่ะเออเห็นไหม ง่ายๆครับ
นี่
อีกข้างมันจะเป็นเออนั่นแหละยัดใส่ลงไปอย่างนั้น เห็นไหมสวยแล้วเห็นไหม แล้วก็ดึงขึ้นมาใช่ โอ้ คือแมทธิวบอ คืออยู่เด้นะเออ ผ้าห่มครับ เออต้องต้องดูผ้าห่มก่อน เออถ้าเด่นคดไว้คดไว้อะไร ซ่อนอย่าอ๋อ
ครับ
Ligge på senga ligge på senga
กับอันนี้
ใช่ Ta begge to hånd inn
In här.
Nei, inn inn her sto hål
Vad stora.
Sto hål. Ja. Se på her, her siden. Japp. Ta sånn.
Och hela vägen in.
Hele vei inn.
Bägge två.
Ja, begge to sider. Du kan vise Du, jeg ser ikke deg. Ja, sånn er det kan vi se. Alle. Og sånn, ja. Sånn, ja. Ok?
เสือป่า
ใช่ จับหัวมุมนี่ครับ Den side og der siden. Sånn, ja. Ok? Ta inn så. Inn så, ja! Flinke!
ทำอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> เอาดึง โอเค Legge på senga. Så. Og dra
อันนี้
inn. Kjøre det. Så.
So easy.
So easy.
ครับ
ทุกคนทำได้เห็นไหมล่ะ
อันนี้อันนี้ ออกไปตรงนี้
ครับ ใจเย็นๆครับ
ต้องปิด
เดี๋ยวจับจับจับข้างๆก่อนครับต้องจับตรงนี้ก่อนครับต้องเอามือเข้าไปอีกครับเอามือเข้าไปอีกแล้วเอาหัวมุมไม่มันออกมาครับเอาแท็บไปด้วยนะครับ
ครับ
ครับแล้วจับตรงนี้ครับ
ครับ
แล้วก็จับ ตรงนั้นด้วยครับ มีแท็บแปะหรือเปล่าตรงนั้น
ต้องดูครับ
มีผ้าห่มไหม หัวมุมมันต้องติดกับหัวมุมแล้วก็ เออ แล้วก็ดึงเอาแขนออกมาแล้วจับตรงนี้ไว้ครับโอเค ท้าเน็ตเอียงกลางถิ่นสะบัดครับ โซ เห็นไหม ได้เปล่า
ครับ
โอเคพับเลยทีนี้ เรายังไม่ปูเตียง
อย่างนี้
อย่างนี้เห็นไหมล่ะ ให้เพิ่นล่องก่อนจัดเตียงเตียงยังบ่ท่านได้ปูเด้อ
นี่ต้องเอาออก
เอออันนี้เอาออกก่อนครับ นี่เห็นไหม
ก็ต้องปิดใช่ไหม
ใช่มันอันนั้นมันไม่มีปิดครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไรเห็นไหมล่ะ
ครับ
เก่งไหม
เก่ง
เก่งครับ หยองไม่ต้องบอกหรอกมั้งหยองเก่งแล้วเนาะอืม ครับ
อย่างนี้
อืม
ว้าวสวยมาก
ทำให้สวยครับมันต้องสวยครับโอเค
ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
ผมรู้ทำยังไง
ผมรู้ทำยังไงดีแล้วแม่ไม่ต้องบอกครับ
อือฮึ รอนิดหน่อย
รอนิดหน่อยรอได้ครับไม่เป็นไร เราก็ต้องเรียนรู้
อย่างนี้
เรียนรู้ไปครับ แม่กับ แม่ของแม่ไม่ไม่ใช้ผ้าห่มนะแม่ใช้ผ้า บางๆนอนตอนนี้มันร้อน
บนร้อน
แต่อเล็กอเล็ก
ดูทุกคนทำงี้
ยังใช้ อืมจับหัวมุม
อยู่ที่ไหนนี่
ทุกคนก็ได้เรียนรู้ไปด้วยว่าเอ่อเอออันนี้คือส่วนส่วนที่เราทำงานโรงแรมเนาะจ้ะทุกคนจ๋า มันจะมีผ้าห่มแบบกลับกลับด้านมา เอาขึ้นข้างบนครับอืมอืม
อย่างนี้ ทำง่ายทุกคน
ทำง่ายใช่ ทุกคนทำได้ ยกเว้นพ่อ พ่อทำอะไรไม่ได้เลยแค่ผ้าห่มเนี่ย
ทำบ่ได้
<sighs>
แล้วก็รีดผ้าบ่ได้
รีดผ้าพอได้รีดได้แต่ไม่เรียบเอ๊ะรีดยังไงไม่เรียบไม่เข้าใจ
อย่างนี้
<laughs> ใช่ครับโอ้อย่างนั้นครับโอเค
เราก็ต้องปิดอันนี้ด้วย
ใช่อันนั้นมีที่ปิดของแมทธิวไม่มีที่ปิดครับ
ฮิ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 
มันมีกระดุมติดอยู่ อืมเก่งมากเลย
อืมฮึ
ข้างล่างโซฟาดำเรียบปีเลย เราดูดฝุ่นได้ ทำอะไรมื้อเที่ยงอะ
พิซซ่า
พิซซ่า
เอา อันนี้
ผมจะเค็ดพิซซ่า พิซซ่าสำเร็จ
ให้แมทธิวกับอเล็ก
อืม อืม
อืม
เพิ่นเฮ็ดให้
เสร็จแล้ว
เพิ่นเฮ็ดให้อายนำ เสร็จแล้วเหรอจริงๆมากๆอืมแบบพิซซ่า
ครับ เสร็จแล้ว
เออ อืมเก่งอยู่นี่เก่งอยู่นี่ ก่อนจะกินทำอะไรนะครับ
ล้างอันนี้เราก็จะตุดพื้น
ถูครับไม่ใช่ตุดพื้นครับถูครับ
ถูพื้น
ครับ โอเคครับบีบน้ำออกครับ อืม อันนี้ก็คือใส่น้ำยาถูพื้นนะจ๊ะใส่น้ำยาถูพื้นอันนี้จ้ะ
ต่อไป
อืม มาถูพื้นห้อง ของตัวเองครับ
ครับ
อืม อันนี้ก็ดูดฝุ่นไปแล้วนะใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
นี่
Trycka ner, trycka först, först sitta fast så ja. Innan först ครับลูกต้องไปข้างในก่อนครับ วันปกติเพิ่นไปโรงเรียนกะบ่ได้ให้เพิ่นซอยหยังเยอะแยะดอกจ้าเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีเวลาของเพิ่นเนาะ ส่วนวันหยุดที่ หยุดยาวๆจังซี่ก็ให้เพิ่นเรียนรู้ไปเองว่าการเฮ็ดห้องของตัวเองเป็นจั่งใด
โอ้ได้ว่ามุชม
โอ้ยเพิ่นว่ามันสนุกเพิ่นนะถูพื้น
อืม ว้าว
จับผิดนะครับลูกเขาไม่ได้จับอย่างนั้นนะครับไม้ถูพื้นแต่ทำไปลูกแป๊บเดียว ไม่งั้นแมทธิวก็ก้มมันจะไม่ดีครับ ก้มแล้วปวดหลัง ถ้าจับไม้ถูพื้นอย่างนั้นนะครับดราดราสตูนเออนั่นน่ะ
ก็ไปตรงนี้ด้วย
ใช่ครับอุน under under skap skapet under så ja บอกให้เพิ่น อันข้างล่างตู้เสื้อผ้าน้ำ โอเคอะครับมีนิดเดียวครับอืม แบบนั้นนะครับ เอาเอากุญแจไปยัง ทิมขยะให้แม่อ่ะ
แม่ใช่ไหมไม่
ไม่ให้เล็กไปทิ้งไงลูก ยัง <laughs> ทิมขยะ นี่นี่แดดดีจ้ะ แดดดีอากาศดี นะ ทิมขยะ มาไม่ช่วยฝั่งนี้ เสร็จแล้ว
โอ้ย
ว้าว เอาเก้าอี้ลงครับ
Oh, let's go.
Let's go. ทำเป็นบอส
ทำเป็นสิ
ทำเป็นอีหลีเด้อ
เป็นสิ
Draw in, draw in. So yeah. แล้วยัง
ดอกทำไมอ่ะ
แม่ล็อกทำไมยังอยู่ข้างนอกแม่ล็อกทำไม เออเก่งละ เสร็จแล้วทุกคนวันนี้งานบ้าน แมทธิว ขอบคุณหน้าเล็ก
คน
ขอบคุณที่ช่วยนะวันนี้นะ Tack för hjälpen เออขอบคุณที่ช่วยนะครับ เจอกันใหม่ครับทุกคน
อือฮึ
บ๊ายบาย
บาย.